ต้องบอกเลยนะคะว่าเมนูนี้นะคะมีคนดู request ขอเข้ามานะคะ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าของเราจะค่อนข้างออกแนวแบบบางๆนะคะ ตรงกลางมีนูนๆนิดหน่อยนะ แต่ว่าพอเคาะไปเห็นไหมก็ยังกรอบอยู่นะคะ พูดง่ายๆคือตรงกลางของเราจะนุ่มนะคะ ส่วนขอบๆเนี่ยมันจะกรอบนะคะ ก็เป็นรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะคะ กลิ่นกล้วยหอมแบบเออเด่นมากเลยอะ่ะ ไม่เคยเจอรสชาติแบบนี้มาก่อนเลยนะคะ คล้ายๆกินโรตีอะโรตีใส่กล้วยหอมอะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel เชฟแว่น and มนุษย์เมียนะคะ เรายังคงอยู่ในซีรีส์ขายของตลาดนัดขายอะไรดีค่ะ และเมนูในวันนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าเป็นเมนูที่มีคุณผู้ชมนะคะ request ขอเรามานะคะ ซึ่งวันนี้จัดให้ตามที่ขอมาแล้วนะ นั่นก็คือ
ขนมฝักบัวกล้วยหอมจ้ะ
เย้ บอกเลยว่ากลิ่นหอมมากๆ ตอนนี้ตากล้องหิวแล้วนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันนะคะ รบกวนเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ให้กับพวกเราด้วยนะ เราจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปค่ะ รวมถึงอย่าลืมกดติดตามนะ เพราะว่าเรามีเมนูเด็ดๆมาฝากเพื่อนๆกันทุกๆวันเลยค่ะ เอาละถ้าเกิดว่ากดไลค์กดแชร์เรียบร้อยแล้ว ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ
ส่วนผสมของแป้งนะครับ มีแป้งสาลีนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมครับ แป้งข้าวเจ้านะครับ ห้าสิบ กรัมครับ แป้งข้าวเหนียวนะครับ ห้าสิบ กรัมครับ น้ำตาลทรายครับ สี่สิบห้า กรัมครับ เกลือสมุทรครึ่งช้อนชาครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆกวนส่วนผสมของแป้งให้เข้ากันเลยนะครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเรามาทำน้ำตาลเคี่ยวกันนะครับ ส่วนผสมของน้ำตาลเคี่ยวนะครับ มีกะทิครับ หนึ่งร้อยมิลลิลิตรครับผม น้ำตาลโตนด หนึ่งร้อยกรัมครับ มีแค่นี้ครับ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆเอาไปตั้งไฟด้วยไฟอ่อนนะครับ แค่น้ำตาลละลายพอไม่ต้องให้เดือดนะครับ นี่ครับคือหน้าตาของน้ำตาลเคี่ยวนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาผสมกันเลยครับ ให้เพื่อนๆทยอยใส่น้ำตาลเคี่ยวลงมานะครับ แล้วก็กวนไปเรื่อยๆเลยครับ พอแป้งมาเริ่มติดกันอย่างนี้ก็ทยอยใส่น้ำเปล่าครับ วันนี้เราเตรียมเป็นน้ำเปล่า หนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะครับ วันนี้เราเตรียมน้อยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีส่วนผสมของผลไม้ลงไปด้วยนะครับ ทยอยใส่ลงไปนะครับ แล้วก็กวนลงไปอีกทีหนึ่งครับ ครับ พอเพื่อนๆกวนแป้งกับน้ำเปล่าเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะครับ จะได้ประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปครับ ให้เพื่อนๆใส่กล้วยลงไปเลยนะครับ วันนี้เราใช้เป็นกล้วยหอมนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ยีเลยครับ กล้วยหอมที่เรามาใช้นี้แนะนำว่าให้มันออกแบบสุกๆหน่อยนะครับเพื่อนๆ เพราะมันจะได้ยีง่ายครับ แล้วจะได้ไม่ฝาดด้วยนะครับ ครับ หลังจากที่เราผสมกล้วยลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้ขออนุญาตใช้ปั่นมือนะครับ และระหว่างที่เราปั่นอยู่นี้นะครับเพื่อนๆให้ใส่หัวกะทิลงไปด้วยนะครับ อันนี้หัวกะทิที่เราเตรียมไว้นะครับ ห้าสิบมิลลิลิตรครับ ค่อยๆทยอยใส่ลงไปครับ แล้วก็ปั่นไปเรื่อยๆเลยครับ ครับหลังจากที่เราตีแป้งจนเข้าเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะครับเพื่อนๆ ต่อไปก็มาใส่กระชอนรองไว้เหมือนเดิมครับ
โดยปกติแล้วเราจะบอกเพื่อนๆว่าอย่าเอาช้อนอะไรมาบี้มันนะคะ แต่ว่าเนื่องจากว่าอันเนี้ยเราใช้เป็นกล้วยหอมนะคะ ดังนั้นเราอนุญาตให้เพื่อนๆเนี่ยเอาช้อนมาคนๆมันได้นะคะ แต่ไม่ถึงกับต้องบี้มันนะ คนๆเพื่อช่วยให้น้ำเนี่ยมันไหลลงไปข้างล่างได้ดีขึ้นค่ะ
Okay.
ครับผมหลังจากที่เราใช้ช้อนคนๆไปนะครับ เอาแค่ประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องกวาดลงไปให้หมดนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆจะเห็นว่าด้านบนในตะแกรงเนี่ยเราจะมีพวกเศษของกล้วยอยู่นะครับ ไม่ต้องกวาดลงไปนะครับ เนื้อแป้งที่เราได้มาจะเป็นสีนวลสวย
อ่าแป้งก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เราต้องคนดูนะ อย่าให้มันเหลวเกินไปนะคะ โอเค พักไว้สองชั่วโมงแล้วเดี๋ยวค่อยมาทอดกันค่ะ
A few moments later.
หลังจากที่เราเอาแป้งเนี่ยไปพักไว้แล้วสี่ชั่วโมงนะคะ เราบอกคุณผู้ชมว่าสองชั่วโมงใช่ไหม อันนั้นคือขั้นต่ำนะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆนะคะ มีเวลานะคะ ไม่รีบร้อนจนเกินไปก็พักไปเลย สี่ชั่วโมง แปดชั่วโมง ข้ามวันข้ามคืนไปเลยก็ได้นะคะ พอเอาแป้งมาแล้วนะคะ ก็มาตีมันนะคะ เพื่อที่จะเรียกเอาฟองอากาศเข้าไปข้างในแบบนี้นะ แล้วค่อยเอาไปทอดค่ะ ตั้งให้น้ำมันร้อนนะคะ เสร็จแล้วก็ลดลงมาเหลือไฟอ่อนนะคะ ต้องใช้ไฟอ่อนนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เวลาหยอดนะคะ เทคนิคเลยก็คือว่าอย่าเก้ๆกังๆนะ คือแบบเทลงไปวืดจังหวะหนึ่งเลย แต่อย่าเทแรงเกินไปนะคะ ต้องค่อยๆเทนะคะ แล้วก็ให้เรานับในใจไว้สักสิบวินาทีนะ ปล่อยให้แป้งเนี่ยมันเซ็ตตัวก่อนนะคะ แล้วค่อยวิทน้ำมันใส่ตัวแป้งค่ะ แล้วก็ตะเกียบช่วยกลิ้งกลิ้งมันนะคะ มันจะได้ทรงกลมที่สวยงามนะคะ นี่ ก็จะได้ดอกกลมสวยอย่างนี้เลย และนี่ก็เป็นขนมฝักบัวกลิ่นกล้วยหอมค่ะ คือต้องบอกเลยนะคะว่าเมนูนี้นะคะ มีคนดู request ขอมาเลยนะคะ ซึ่งเราไม่รู้จักใครที่เขาทำสูตรนี้ขายนะคะ ดังนั้นเราก็เลยเอาสูตรเนี่ยมาปรับปรุงเองนะคะ เป็นสูตรของเราเองนะ เดี๋ยวเราจะลองมาเคาะให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่ามันจะยังกรอบอยู่หรือเปล่า หลังจากที่วางทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ นี่ ด้านหน้าเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นเลยนะว่ามันมีความนูนๆขึ้นมานะคะ แต่ว่าตรงขอบๆเนี่ยมันจะกรอบนะคะ อ่า อย่างเงี้ยคือรู้ได้เลยว่าข้างในอ่ะต้องยังนุ่มอยู่นะคะ พูดง่ายๆคือตรงกลางของเราจะนุ่มนะคะ ส่วนขอบๆเนี่ยมันจะกรอบนะคะ ก็เป็นรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะคะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวลองมาชิมพร้อมกันเลยค่ะ ทุกคนนับพร้อมกันนะ หนึ่ง สอง สาม เห็นไหมคะว่าข้างในมันยังมีความแบบนุ่มๆอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าข้างนอกมันจะดูกรอบๆแล้วก็ตามนะ เนี่ยเพื่อนๆสังเกตดูนะคะ อันนี้เป็นเอกลักษณ์ของแป้งสูตรนี้เลยคือ ตรงกลางมันจะแบบเหมือนเป็นดอกๆกลมๆนะคะ ส่วนขอบๆเนี่ยมันจะกรอบนะคะ ไม่ว่าจะวางทิ้งไว้นานๆแค่ไหนนะคะ มันก็ยังกรอบอยู่นะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองชิมรสชาติกันบ้างดีกว่านะคะ เฮ้ย กลิ่นกล้วยหอมแบบเออเด่นมากเลยอ่ะ ไม่เคยเจอรสชาติแบบนี้มาก่อนเลยนะคะ จะบอกว่าไงดีอ่ะ คล้ายๆกินโรตีอ่ะ โรตีใส่กล้วยหอมอ่ะ เพียงแต่ว่ามันไม่ได้กรอบเท่านั้นอ่ะ ตรงกลางมีความหนึบๆ คล้ายๆเค้กกล้วยหอมค่ะ เฮ้ย อร่อยมาก อุ้ย เอาตรง เฮ้ย ดีมากเลย ดีมากเลยอ่ะ ดีมาก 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 อืม อร่อยขนาดนี้นะคะ ถ้าเกิดจะไปทำขายจะได้กำไรมากแค่ไหน เดี๋ยวให้เชฟแว่นมาบอกต้นทุนค่ะ
ครับผมแป้งสาลีนะครับใช้หนึ่งร้อยยี่สิบกรัมราคาอยู่ที่สี่บาทหกสิบแปดสตางค์นะครับแป้งข้าวเจ้าห้าสิบกรัมสองบาทห้าสิบตังค์ครับแป้งข้าวเหนียวห้าสิบกรัมสองบาทสามสิบตังค์นะครับเกลือครึ่งช้อนชายี่สิบห้าสตางค์นะครับน้ำตาลทรายสี่สิบห้ากรัมนะครับอยู่ที่เก้าสิบเก้าสตางค์ครับน้ำตาลโตนดหนึ่งร้อยกรัมอยู่ที่สามบาทห้าสิบตังค์นะครับกะทิหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะครับจะอยู่ที่สิบบาทห้าสิบสตางค์ครับแต่ว่าจะมาแพงตรงตรงนี้นะตรงส่วนผสมหลักนี่เลยคือ
กล้วยหอม
กล้วยหอมสองลูกครับผมสิบแปดบาท
กล้วยหอมใช้ไปแค่ลูกครึ่งไม่ใช่เหรอคะ
อ่าแต่ว่าเราตีคร่าวๆไปให้เป็นสองลูก
อ๋อ
อ่าฮะ
อืม ถ้าซื้อเป็นหวีมันยิ่งถูกเลยนะคะ เพราะว่าหวีใหญ่เบ้อเร่อเท่อแค่สามสิบบาทได้แบบเป็นสิบลูกอ่ะ อืม เพราะฉะนั้นเวลาเพื่อนๆทำอ่ะต้นทุนจะถูกกว่านี้เยอะนะ อันนี้บอกไว้ก่อนนะคะ
รวมต้นทุนนะครับถาดนี้จะอยู่ที่สี่สิบสองบาทเจ็ดสิบสองสตางค์นะครับ
ซึ่งอย่างที่บอกว่าจริงๆแล้วราคากล้วยมันจะไม่แพงขนาดนี้นะ หมายความว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆทำขายเนี่ย ต้นทุนจะถูกกว่านี้ค่ะ
ครับผม
อ่ะแต่ตี้ต่างว่าเราทำราคานี้แล้วเราทำได้สิบเจ็ดอัน ขายอันละห้าบาท เราจะได้เงินกลับมาคืน
แปดสิบห้าบาทนะครับ
แล้วหักต้นทุนปุ๊บเราจะเหลือกำไรเท่าไหร่คะ
เราก็จะเหลือกำไรอยู่ที่ สี่สิบสองบาทยี่สิบแปดสตางค์ครับ
เท่ากันเลยไหม <laughs> พอๆกันต้นทุนกับกำไรเท่ากัน
อืม
ก็หมายความว่า
กำไรร้อยเปอร์เซ็นต์
ขนาดว่าเราคิดแบบเผื่อไว้แล้วนะ แต่ว่ากำไรก็คือหนึ่งเท่าหรือว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เพราะฉะนั้นหมายความว่าเพื่อนๆสามารถทำขายได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเทียบต้นทุนกับแบบอันที่เป็นใบเตยธรรมดา อันนี้มันจะแพงกว่าเนาะ ดังนั้นอันที่เป็นใบเตยธรรมดา เพื่อนๆอาจจะขายแบบอันละห้าบาท สี่ชิ้นยี่สิบใช่ไหม แต่ถ้าเกิดว่าเป็นกล้วยหอมอย่างเงี้ย แนะนำว่าให้เพื่อนๆขายเป็นแบบสี่ชิ้นยี่สิบห้านะคะ จับราคาเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงเนาะ แต่ลูกค้าพร้อมจะซื้ออะ เชื่อเลย เพราะอะไรรู้ไหม มันอร่อยมากเพื่อนๆ มันหอมสุดๆจริงๆนะคะ เอาเป็นว่าเอาไปลองทำดูนะ แล้วก็ฝากบอกกับคุณผู้ชมที่ขอเมนูนี้มาเราได้ทำให้คุณแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะ ส่วนเพื่อนๆคนอื่นๆ ถ้าเกิดว่าใครมีเมนูอะไรน่าสนใจนะคะ ก็คอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะมารับชม แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ